ค่ะกราบสวัสดีพี่น้อง มวลมหาประชาชนเวทีที่สวนลมแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศที่ดูรายการบลูสกายอยู่ค่ะดิฉันตัวแทนจากภาคกลางนางกัลยาณีจูปางค่ะ ตัวแทนจากไหน
ค่ะ ป้าแพนเค้ก ตัวแทนจากโคราชค่ะภาคอีสานเนาะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอธิบายมากนะคะป้าแพนเค้กเดี๋ยวให้ป้าแพนเค้กสรุปจบคนสุดท้ายนะคะฉันขอแนะนำ ชาวนาตัวจริงที่เขาทุกข์ยากเหลือเกินและก็นักเรียนที่อยู่อีกสองสามคนนะคะเป็นลูกหลานของชาวนาตัวจริงเดี๋ยวให้พบกับชาวนาของเรานะคะที่จะมาบอกว่าเขาเดือดร้อนยังไงเรื่องโรงเรียนจะถ้าเปิดเทอมขึ้นมาเนี่ยปัญหาตามเกิดมาแน่ค่ะรัฐบาลคะถ้าดูอยู่สงสารชาวนาเขาด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนและท่านแฟนคลับของบูสกายที่อยู่บ้าน กับผมนายสุทธิพงษ์คงแสงบุตรจากอำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมเป็นชาวนาตัวจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมปลอมด้วยเดี๋ยวผมมีเอกสารยืนยันเลยนะครับ ยืนยันได้นะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวอ้างว่าโอ้เนี่ยขึ้นทีไรชาวนาปลอมทุกทีอย่ามาพูดกันเลยครับ ผมให้เกียรติทุกคนครับ ที่มาอ้างว่าโครงการรับจำนำที่ว่าชาวนาพูดว่าโครงการรับจำนำดีจังเลยนะครับป่านนี้ไอ้คนที่พูดว่าดีจังเลยมันก็ยังไม่ได้สตางค์ นะครับแต่ได้สตางค์ที่ข้าพูดไปแล้วผมไม่อยากพูดอะไร เราเราไม่ว่ากันเราไม่ด่ากัน ผมเห็นใจครับใครมันก็อยากได้สตางค์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ท่านทราบไหมครับว่าชีวิตหนึ่งเดือนสี่เดือนเนี่ยเขาเขากินอะไรครับ หลายคนบอกว่ามึงทำไมไม่เก็บสตางค์ไว้ไอ้ที่ครั้งก่อนๆที่เขาจำนำท่านรู้ไหมฮะการลงทุนทำนาน่ะมันค่าใช้จ่ายมันสูงมากตกไร่ละหกพันครับ ได้ข้าว ได้ข้าวตกไร่ละประมาณแปดสิบถังคือมันมันไม่ถึง เกียนนะฮะมันมันไม่ถึงร้อยถังร้อยถังเราจะได้ราคาจำนำของรัฐบาลเนี่ย คือไม่เกินหนึ่งหมื่นสามพันบาทข้าวดีที่สุดแล้วนะฮะที่รัฐบาลทุกวันนี้บอกว่าซื้อหมื่นห้าเนี่ยเขาไม่ได้ซื้ออย่างนั้น เขาซื้อแค่หมื่นสามหมื่นสามห้าร้อยไม่เกินนี้หรอกครับ ใครทำวิเศษดียังไงผมเคยลองเอาข้าวแห้งนะข้าวที่เหลือจากเขาปลูกไปเนี่ยเอาไปขายให้มันเนี่ยเอาไปขายให้โรงสีโรงสียังตีให้ผมหมื่นสามพันห้าร้อย ยังไงมันก็ไม่ได้หมื่นห้าพันหรอกครับ ขายยังไงขายกันยังไงก็ไม่ได้หรอกครับท่านทราบไหมว่าราคาเขาปลูกเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นครับสองหมื่นสามพันนะครับที่เราซื้อตอนนี้พันเขาปลูกเนี่ยมันขายไม่ได้แล้วเพราะชาวนาไม่มันไม่มีเงินไปซื้อ ตอนนี้ท่านทราบไหมฮะขายข้าวราคาห้าพันบาท ที่เกี่ยวไปเมื่อสองวันเนี่ยฮะหลานๆผมเกี่ยวไปเนี่ยเผอิญผมมันยังไม่ทำเพราะกลัวอากาศหนาวกลัวหลายๆเรื่องเผอิญมาโชคดีที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรอีกแต่ก็ต้องรอเงินจำนำข้าวผมมีใบประทวนขึ้นวันที่ยี่สิบแปดธันวาหลายคนบอกต้องรอชาติหน้าบ่ายๆเนี่ยครับ อะไรเกิดขึ้นตอนนี้รัฐบาลบอกถูกปปช ขอประวิงเวลาอย่างเดียวผมมีความคิดอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้รัฐบาลประวิงเวลาเพื่ออะไรท่านทราบไหมถ้าจะซื้อข้าวราคาถูกๆไป ไปแก้ไอ้ที่ว่าราคาที่โกงไปราคาที่หมื่นหมื่นกว่าที่อยู่เป็นสต็อกลมทั้งหลายนะกำลังซื้อเข้าไปอัดอยู่ ซื้อแค่ห้าพันบาท แต่โกงไปราคาหมื่นห้ามันห่างกันเท่าไหร่ นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ว่าแล้วแล้วเนี่ยฮะพอได้วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยถามว่าลูกหลานเขาเนี่ยจะต้องเรียนหนังสือต้องกินกันทุกวัน ชาวนาไม่ใช่กบนะครับ กบมันยังหยุดกินได้สามเดือน ชาวนาเป็นชาวนาต้องกินสามมื้อนะครับต้องกินทุกวันด้วย ไปฝากบอกรัฐบาลเลยเขาไม่ใช่กบ กบยังถือศีลนะครับ นี่แหละครับผมบอกมันเป็นความจริงผมไม่เถียงใครผมไม่ว่าใคร ผมว่าวันนี้ชาวนาทำอะไรเนี่ยมันต้องได้เงิน นะครับเขามีความหวังตอนข้าวออกรวงเขาว่าอีกสักเดือนหรือเดือนกว่าๆเนี่ยเขาจะได้ตังค์เขาก็ไปยืมพี่ยืมน้องข้างบ้านกันมาใช้ ว่าได้ไปแล้วก็กลับวันนี้เวลาประมาณตกสี่เดือน ห้าเดือนแล้วเขายังไม่ได้สตังค์เขากินอะไร เขาก็ยืมมาแล้วยืมทุกอย่างนะครับมีอะไรนะท่านก็เห็นอยู่คือรถรถมอเตอร์ไซค์สีดำๆที่ปล่อยเงินกู้อ่ะร้อยร้อยละยี่สิบอ่ะเก็บมันทุกวัน ผมทุกวันนี้หลายคนก็หลบหน้าหนีตาไป นะยิ่งกว่ามือปืนป๊อปคอร์นอีกนะครับโอ้โหมันโหดจริงๆ ท่านทราบไหมเรื่องจริงๆเนี่ยมีมือปืนป๊อปคอร์นก็ดีเอาไว้ป้องกันพวกเรา เนาะ เอาไว้ป้องกันพวกเราให้ให้มันเกรงเกรงใจเรามั่งว่ากูทำอะไรไปแล้วก็ก็ไม่นั่น นี่นะครับผมฝากถึงรัฐบาลว่าถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อย่าหน้าด้านอยู่เลย มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรกรรมของท่าน ท่านบอกว่าจะทำเพื่อมหาประชาชนผมไม่ได้ทำแล้วท่านทำเพื่อตัวท่านเองวันเนี้ย เพื่อตระกูลท่านเองเท่านั้นแหละ เพื่อพวกพ้องท่านเองที่ริ้วล้อที่ท่านทั้งหลายนะครับไม่ได้ทำเพื่อชาวนาคนยากคนจนหรอก ผมบอกให้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ
ค่ะก็ฟังเสียง ความในใจของพี่น้องชาวนาจากจังหวัดอยุธยาของเรานะคะลูกหลานเด็กนักเรียนที่มาตรงนี้เวลาใกล้ถ้าเปิดเทอมเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงนะคะเขาจะทำยังไงกับค่าเทอมกับค่าเสื้อผ้าที่กำลังจะถึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าเพ็ญเค้กจะอธิบายว่าไอ้สองหมื่นกว่าล้านเนี่ยมันกระจายกันไปมันกระจายกันไปแล้วมันจะเหลือคนเท่าไหร่และไอ้คนที่อันดับกลางๆท้ายๆมันจะได้เงินไหมแล้วเขาจะอยู่กันยังไงนะคะเดี๋ยวป้าแพนเค้กจะสรุปดิฉันคงจำได้ว่าแฉแหลกมาทุกเรื่องนะคะวันนี้ในนามตัวแทนอยุธยาก็ขอแฉอีกครั้งหนึ่งเขาจะไปเขาคือเสื้อแดงจะไปวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามจำไม่ได้ที่ พัทยาใช่ไหมป้าแพนเค้กมายืนคู่กันที่พัทยาฝากไปถึงพี่น้องพัทยารู้จักคำว่าลงแขกไหมคะป้าแพนเค้กรู้ดีลงแขกก็หมายถึงว่าเอ๊ะบ้านเราวันนี้นาบ้านเราเนี่ยกำลังเกี่ยวข้าวใช่ไหมป้าแพนเค้ก
ใช่ค่ะ ใช่
เกี่ยวข้าวก็ไปเรียกบ้านนู้นมารวมเรียกบ้านนี้มารวมเขาเรียกว่าเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ
ลงแขก ค่ะ
เช่นกันพัทยาเดี๋ยวดูได้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยตรงกันน่าจะตรงวันเสาร์นั่นใช่ไหมคะเพราะเราไม่ค่อยอยากจำอะนะป้าแพนเค้กเขาบอกว่าพี่น้องพัทยาเดี๋ยวรถจอดกันเต็มเลย
ยี่สิบสอง ค่ะ
คันหนึ่งก็มาได้คนสองคนเต็มพัทยาหมดอย่าบอกนะอย่างอยุธยามันบอกว่าสองแสนคนเป็นไงนะวันนั้นน่ะห้าพันคนนอกนั้นรถเต็มอยุธยาแน่นเอียดเลยเรียกใหญ่เลยนักการเมืองท้องถิ่นบ้านเรียกใหญ่เลยมามาเร็วเร็วเร็วเอารถมาจอดไว้แล้วลงข่าวทั้งจังหวัดเลยโหรถแน่นติด เป็นกะกะลาหนเลยว่าคนมากันเยอะแยะแต่ไม่ใช่ไม่เกินห้าพันคนนี่คนอยุธยาแท้ๆที่มาแฉมันมุดลอดออกจากรูอีกเห็นไหมรับเงินแล้วออกอีกรับเงินแล้วออกอีกนี่ไง และมึงจะบอกว่าล้างตาอยุธยาเหรอ พี่น้องพัทยาพี่น้องชลบุรีจำไว้เดี๋ยวมันก็จะเอาชุดนี้แหละไปหาท่านไปสร้างความเดือดร้อนค่ะให้พี่น้องชลบุรีรถลาจะติดเป็นแถวนี่คือความคิดสมองหมาปัญญาควายของอีเวิงรู้ไหมคะอีเวิงคือใครอีธิดาอีนกแสกเดี๋ยวต้องถาม เดี๋ยวต้องถามป้าแพนเค้กว่าอีเวิงอีเวิงภาษาบ้านเขาอะว่ายังไงตอนนี้อีธิดาอีนกแสกฉันเรียกว่าอีเวิงไปเรียบร้อยแล้วอีพวกสร้างภาพนะคะบอกแล้วอยุธยาไม่ไม่ได้กินหญ้าเขาไม่ได้กินหญ้ากันเขากินข้าวแล้วลุกแล้วแดงกับใจลุกขึ้นแล้วมึงไม่มีพลังแล้วตอนนี้อยุธยาไม่มีพลังหันไปจัด หันไปจัดพัทยาเพื่อเพื่อสร้างกระแสว่านี่ไงพัทยาก็คนแน่นอีกจำไว้เลยอยุธยาแหมมาทางเรือเรือมีกี่ลำนั่งกันสาม ลำหนึ่งสามคนสี่คนลำใหญ่นะก็สิบกว่าคนมันสร้างภาพแท้ๆแต่เราคนอยุธยาเราอายแทนคนทั้งจังหวัดทั้งประเทศเราอายแทนทั้งประเทศวันนี้ดิฉันต้องออกมาแฉมันแล้วก็แฉล่วงหน้าไปถึงพัทยาที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนั้นผู้ใหญ่สาธิตบอกว่าอย่าพูดดิฉันอยากจะบอกให้ว่ามันเป็นลางร้ายไม่ได้สมน้ำหน้าผู้ใหญ่สาธิตบอกว่าพี่กัลยาณีอย่าไปสมน้ำหน้าเขาฉันรู้ตั้งแต่วันแรกมันตั้งเวทีเวทีถล่มเลยคุณรู้ไหมเวทีอยุธยาวันนั้นเป็นลางร้ายของอีนักแสกแล้วมันถล่มเลยแต่เขาบอกไม่ให้ดิฉันพูดดิฉันก็เลยไม่พูดแต่วันนี้มันเลยมาแล้วดิฉันจะเล่าฟังลางร้ายของไอ้พวกเสื้อแดงแล้วแล้วมันจะไปสร้างความวิบัติให้กับพัทยารถลาจะติดเพราะฉะนั้นพวกเราต่อต้านมันด้วยค่ะแล้วนะคะในฐานะคนอยุธยานะคะวันนี้
เจ็บ มีการบาดเจ็บ
มาเป็นตัวแทนให้กับชาวนานะคะแล้วดิฉันภูมิใจ คุณแพนเค้กเป็นเป็นแกนนำชาวนาภาคอีสานสามารถทะลุทะลวงพาพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาราชบุรีอุทัยธานี ไปพัง
นครสวรรค์ ค่ะ
นครสวรรค์ด้วยนะคะไปพังประตูที่ กระทรวงการคลังเป็นผู้หญิงนะคะดิฉันพังข้างหนึ่งไปวิ่งผลักประตูข้างหนึ่งสู้ตำรวจ
ที่กระทรวงการคลัง เพื่อจะเข้าไปข้างใน
และก็ป้าแพนเค้กอีกข้างหนึ่งนะคะคนละข้างผลักกันให้พี่น้องเข้ามาปรากฏว่าพวกเราเข้าไปได้พวกเราเข้าไปได้เป็นที่ไปที่มากิตติรัตน์ ณ ระนองต้องเซ็นสองหมื่นล้านออกมาให้ขอเสียงตบมือให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะป้าแพนเค้กค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ อันนี้เราที่เราไปไม่ใช่ว่าไม่รู้กาลเทศะนะคะ ที่ที่ฉันไปนะเนาะฉันพูดภาษาอื่นไม่ได้จริงๆว่าพูดได้แต่ภาษาโคราช ถ้า วันนั้นจำได้ที่เราเราไปกันที่เอสำนักปลัด กลาโหมใช่ไหมล่ะเขานัดเราว่าวันวันที่สิบเจ็ดเขาจะจ่ายตังค์ชาวบ้าน ที่นี่พอเรารู้ว่ามันไปกดดันในเงินงบกลางออกมาว่าว่าได้แล้วสองหมื่นล้านแต่มันไม่เซ็นสักทีตั้งสิบกว่าวันมันทำไมไม่เซ็นฉันก็สงสัยก็เลยพากันไปลุยกระทรวงการคลัง แล้วก็ไปตกลงกันหลังจากที่เขาไปเจรจากันได้วันที่สิบเจ็ดแล้ว นั่นยังไม่เซ็นแต่วันต่อมานะเขาให้แกนนำ ไปเจรจาคือวันที่สิบแปดเราไปเจรจา กิตรัตน์กิตกิตรัตน์นั้นนองก็เลยเสียเหลี่ยม ไปเซ็นเป็นหนี้เรียบร้อยแล้วการเซ็นครั้งนี้เห็นทนายเขาบอกว่ามีสิทธิ์ติดคุกด้วยเออฉันก็ทำได้แบบไม่ได้เจตนาเหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกมีสิทธิ์ติดคุกเพราะว่ารัฐบาลนะมันมันไปต่อไม่ได้แล้วไงทางตันแล้วไงแต่เขาก็ยินดีเซ็นแบบเหมือนเซ็นแบบ เออหรือมนต์สะกดยาโมก็ไม่รู้เด้อมันจับมือเซ็นฉันว่า มันเซ็นไปแล้วเสร็จแล้ววันต่อมาเรายังไม่มั่นใจวันที่สิบเก้าเราตามไปที่ธกส สำนักงานใหญ่ธกส ไปในนามของสมาพันธ์ชาวนาไทย นะคะแล้วก็คณะกรรมการเราสี่คนก็มีผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคน นะคะที่ไปร่วมกันก็คิดกันเองแล้วก็ทำกันเองโดยไม่ปรึกษาใครแต่ก็ได้ผลที่สามารถหลอกให้มันเซ็นได้เราเงินก็จ่ายไปเรียบร้อยธกสตอนนี้ส่งไปทุกจังหวัดแล้วแต่มันก็คงจะจ่ายตามตามรันคิวหมายเลขกันแหละก็ถ้าใครบุญดีก็ได้ก่อนไปฉันก็จะพยายามหาช่องทางอีกไปกดดันอีกลูกมันมีเงินตรงไหนเผื่อมันจะหลวมตัวเซ็นให้ฉันอีกไงจริงไหมตอนนี้ฉันไม่คิดอะไรเลยฉันอยากให้ชาวนาได้กระตังเห็นหน้าแป๋วแหลวหน้าจืดหน้าเศร้าพากันมีแต่ปัญหาในใจกันเยอะแยะเราก็กลัวเขาถนอมใจพี่น้องชาวนาว่ากลัวเขาจะฆ่าตัวตายอีกไงเดี๋ยวลูกเปิดเทอมมานี่เกิดอะไรขึ้นล่ะรถก็เดินโดนยุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตาม step ละบางบางบริษัทมันใจดีมันก็ให้ไป มันก็ยอมรอบางบริษัทมันไม่ฟังมันเอาไปเลยตื่นเช้ามาโดนยกรถไปแต่เช้าอย่างเงี้ยคนมันก็ท้อแท้ ในนามตัวแทนชาวนาเนี่ยจะคิดเรื่องชาวนาอย่างเดียวคิดอย่างอื่นไม่ออกหรอกเพราะกลัวเขาไม่ได้ตังค์อยากให้เขาได้เงินเร็วๆบางทีเราอาจจะดื้อบ้าง ไปกดดันแต่ว่าเราก็มีร่องรอยในการกดดันว่ามันสัญญาวันนั้นวันนี้เราก็เอาข้อมูลตรงนั้นแหละมากดดันตามภาษาคนป สี่น่ะแต่ก็ได้ผลคนมีปริญญาหลวมตัวเซ็นให้ เออเราเขาบอกเลยว่าคุกแน่นอนว่างานฉันก็เชิงเอ๊ะหลอกให้เขาเซ็นแล้วเขาจะติดคุกเด้นี่วะ จริงๆก็ไม่หลอกหรอกอยากเขาเซ็นจริงๆอยากได้เงินคิดอย่างเดียวเอาเงินไปให้ชาวนาเพราะว่าเงินสองหมื่นล้านเนี่ยมันช่วยช่วยชาวนารอดไปอีกหลายครอบครัวเรือนไงก็เป็นความที่ตั้งใจว่า ใช่ความเป็นผู้หญิงไปใหญ่ๆหน่อยนึงแล้วก็ทำท่าขู่เขาฟ้อฟ้อน่ะจริงๆขู่เขาไม่มีอะไรดอกพี่น้องมีแต่กำปั้นทุบดินถ้าวันนั้นที่เขาไปกระทรวงการคลังไอ้อย่างนาตื่นเต้นฉันเห็นมันเอารถรถผู้ต้องขังน่ะไปตั้งไว้ตำรวจ พวกพี่น้องก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรจักคนฉันก็เลยว่าเอ้ยมึงจะเอากฎหมายไหนเอาพี่น้องมาขังในรถคันนี้นี่ฉันก็ว่าเนาะพอนี่เขาก็บอกว่าพวกแกที่เอาพระราชกำหนดสรชมาใช่ก็ชาวนาไม่ได้แล้วนี่ฉันก็ยังคุยอีกว่าชาวนาคือเจ้านี้พวกแกเป็นตำรวจแกต้องฟังชาวนานี่ไม่ใช่กปปสนี่คือชาวนา แกจะเอากฎหมายนั้นมาใช่ไม่ได้แกต้องรีบเอาเงินให้เขาเขาจะตายกันอยู่แล้ว มันเลยใจอ่อนโยมเซ็นฉันจริงๆก็ไม่สวยเท่าไรดอกดูดีๆแต่ว่าสามารถ พูดให้คนใจอ่อนได้ฉันก็ภูมิใจพี่น้องยิ้มออกหลายคนน่ะ มีความสุขขึ้นมาในรับนึงเดี๋ยวฉันจะดูต่อว่ามันมีเงินตรงไหนอีกฉันจะตามแก้รอยมันละหาวิธีอีก เออเนาะพี่น้องเนาะขอให้เชื่อใจกันว่าถ้าตราบใดที่เรายังตั้งรักสู่เราสู่เป็นจริงเป็นจัง อ่าวันนี้มาเยอะเลยนะมาหลายร้อยคันรถชาวนาอยู่กับหลวงปู่หลวงปู่กำลังจะทำพาทำอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกเลยรู้แต่จะพาไปจะก็ไปตรงไหนฉันก็ไม่เข้าใจนี่เนี่ยเหมือนเหมือนหลวงปู่ไม่เข้าใจฉันนี่แหละเนาะ
สุดยอด สุดยอดปรบมือดังๆอีกครั้งนะฮะ แล้วก็พี่เชิญฮะ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะพบกับพวกเราที่เวทีแจ้งวัฒนะที่ หลวงปู่พุทธอิสระนะคะขอบริจาคน้ำให้กับเวทีเราด้วยน้ำเราแห้งไปหมดแล้วนะคะน้ำหมดแล้วนะคะเจอกับพวกเรานะคะแล้วก็ป้าแพนเค้กไปทุกจังหวัดเรื่องสมาพันธ์ชาวนานะคะจะไปพบกับพี่น้องทุกจังหวัดค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ป้าแพน โอ้โหผมชอบชื่อมากป้าแพนเค้กพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ผมไปเวทีแจ้งวัฒนะผมก็ไปอยู่ประจำเจอกันนะขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับป้าครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับสู้นะครับเดี๋ยวเจอกันโอเคเจอแจ้งวัฒนะพรุ่งนี้ไปนะฮะอ่านะครับ